วัฒนธรรมการปลูกและดื่มชา มีมานานไม่ต่ำกว่า สี่พัน ปี ประวัติศาสตร์เล่ากันว่า การดื่มชาถูกค้นพบครั้งแรกที่ประเทศจีน โดยจักรพรรดิเสินหนิง โดยรสชาติที่ถูกปากจึงได้รับการพัฒนาต่อ กลายมาเป็นวรรณกรรมชาคลาสสิกฉาชิง ที่เป็นตำราเกี่ยวกับการปลูกชา การผลิต วิธีการดื่ม และการชงชา ในประวัติศาสตร์เล่มแรกของโลก โดยคำเรียกชา อาจกล่าวได้ว่ามีอยู่สองประเภทเท่านั้น นั่นก็คือชาและที โดยอาจจะสะกดหรือออกเสียงแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับภูมิภาคและประเทศนั้นๆ แต่ทั้งสองคำล้วนมาจากภาษาจีนเหมือนกัน โดยคำว่าชา มาจากการอ่านออกเสียงแบบกวางตุ้ง ที่ใช้กันในแถบมณฑลกวางโจว ในบริเวณพาณิชย์อย่างฮ่องกงและมาเก๊า ที่ที่มีการติดต่อค้าขายกับชาวโปรตุเกส และชาวโปรตุเกสก็ได้นำคำนี้ ไปเผยแพร่ต่อในบริเวณประเทศอินเดีย ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ส่วนคำว่าทีมาจากสำเนียงฮกเกี้ยน โดยใช้ในแถบท่าเรือเซียเหมินและเฉวียนโจว บริเวณที่มีการติดต่อกับชาวยุโรป ชาวตะวันตก รวมไปถึงชาวดัตช์ และมีการเผยแพร่ต่อ ในดินแดนอาณานิคมอย่างชวา และทำการค้าขายกับชาวมาเล ก่อนที่ชาวดัตช์จะนำคำนี้ไปใช้อย่างแพร่หลายในยุโรปตะวันตก จนกลายเป็นคำว่าทีอย่างในปัจจุบัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อ สิบ อันดับชาที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อันดับ สิบ ชาหอมเทียนฉือ ชาดอกไม้หรือชาหอมเทียนฉือ เป็นหนึ่งในชาที่มีราคาแพงที่สุดในตลาด โดยมีราคาประมาณ หกพัน บาทต่อกิโลกรัม เป็นชาที่ทำมาจากดอกโสมซานซี ที่ปลูกในมณฑลยูนานประเทศจีน ซึ่งจะมีการเก็บเกี่ยวเพียงหนึ่งครั้งในรอบ สาม ปี ชามีรสชาติหวานสดชื่น พร้อมด้วยกลิ่นหอมคล้ายโสม หากบริโภคเป็นประจำ จะช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ ช่วยกำจัดอาการอักเสบ และขจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ อันดับ เก้า ชาเกาซาน ชาเกาซาน หรือที่มักเรียกกันว่าชาบนภูเขาสูง ถูกปลูกในสวนชาบนที่สูงของไต้หวัน ที่ระดับความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร ที่ที่มีอากาศเบาบางและความชื้นสูง ชาที่ถูกเก็บจะผ่านกระบวนการหมักที่ซับซ้อน ทำให้ได้ชารสเข้มข้น มีกลิ่นหอมเข้ม ขายอยู่ที่กิโลกรัมละเกือบ เก้าพัน บาทค่ะ อันดับ แปด ชาเกียวคุโระ เกียวคุโระ มาจากใบชาเขียวชั้นดี ชาเขียวประเภทใบเกรดดีที่สุดของญี่ปุ่น หรือ King of Japan Green Tea ที่ไม่ผ่านกระบวนการหมัก มีความขมฝาดน้อย ถูกจัดเป็นเซนชาชนิดหนึ่ง ที่ได้รับการประเมินให้เป็นเซนชาชั้นสูง โดยมีอีกชื่อคือชาน้ำค้างหยก ซึ่งถูกใส่ใจตั้งแต่การเพาะปลูก ปริมาณแสงแดด การเก็บเกี่ยว อาจกล่าวได้ว่าเป็นชาที่ต้องอาศัยเทคนิคการปลูกและประสบการณ์เฉพาะของ tea master จึงจะสามารถเป็นเกียวคุโรที่ดีออกมาได้ เกียวคุโรจึงเป็นเหมือนชาที่แต่ละไร่ชาในญี่ปุ่น นิยมพัฒนามาแข่งขันกัน เพื่อพิสูจน์ว่าตนเองคือตัวจริงในวงการชา ซึ่งประโยชน์ของเกียวคุโระก็คืออุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด ที่ดีต่อผิวพรรณและสุขภาพ มีคาเทชินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และถึงแม้จะมีคาเฟอีนสูง แต่ก็มีสารที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายเช่นกัน ปัจจุบันถูกปลูกมากในแถบอุจิ ประเทศญี่ปุ่น โดยมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองหมื่น บาทค่ะ อันดับ เจ็ด Silver Tip Imperial Tea ชาอูหลงแบบชาทำมือ ไม่มีการใช้เครื่องจักรใดๆทั้งสิ้นในการผลิต เป็นสูตรเฉพาะและเป็นลิขสิทธิ์ จากไร่มาไคบาลิ เมืองดาจิลลิง ประเทศอินเดีย อยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ความสูงจากระดับน้ำทะเล หกพันเจ็ดร้อย ฟุต เลยทำให้มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี จนได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งขุนเขา ที่ขึ้นชื่อเรื่องแหล่งผลิตชา และแปรรูปชาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชาอูหลงจะถูกผลิตจากยอดชาที่ถูกเก็บเกี่ยวในวันพระจันทร์เต็มดวง โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บชาเท่านั้น ใบชาจะมีลักษณะคล้ายเข็มเงิน และมีกลิ่นหอมอ่อนๆของผลไม้ โดยเป็นชาที่มีสีสวยและรสชาติดี จึงทำให้ถูกขายในราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งนับเป็นชาที่แพงที่สุดในอินเดียค่ะ อันดับ หก ชาอูหลงที่กวนอิม ชาที่กวนอิม เป็นชาอูหลงของจีนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง มีหลายตำนานที่บอกเล่าเกี่ยวกับที่มาของชื่อ หนึ่งในนั้นเล่าว่า ในสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง มีชายคนหนึ่งได้นัดพบเพื่อน บริเวณตีนเขาพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่เมืองสีผิง มณฑลฝูเจี้ยน และได้พบกับต้นชาที่สวยงามมากต้นหนึ่ง จึงได้นำกลับมาปลูกที่บ้าน และค้นพบว่ารสชาติของมันนั้น อร่อยมากกว่าชาอูหลงทั่วไปในตอนนั้น จึงได้นำต้นชาต้นนี้มอบให้กับขุนนางเป็นของกำนัล และขุนนางก็ได้นำไปถวายจักรพรรดิต่อ ซึ่งเมื่อจักรพรรดิเฉียนหลงได้ลองชิม ก็ให้ความโปรดปรานชานี้เป็นอย่างมาก จึงได้สอบถามถึงที่มาที่ไป และได้มีการตั้งชื่อตามแหล่งกำเนิดว่าที่กวนอิม ซึ่งมาจากต้นชาที่งดงามดั่งพระโพธิสัตว์กวนอิม และมีรสที่หนักแน่นราวกับเหล็ก ปัจจุบันชาอูหลงที่กวนอิม เป็นหนึ่งในชาที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในโลก ใบชาถูกนำไปตากแดดจนเป็นสีทองสดใส ให้รสชาติของถั่วที่โดดเด่น และกลิ่นหอมของดอกไม้ ซึ่งมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งแสน บาทค่ะ อันดับ ห้า ชาอู่หลงนาซิซัส ชาอู่หลงนาซิซัส ถูกตั้งชื่อตามบุคคลในตำนานเทพเจ้ากรีก เป็นหนึ่งในชาอู่หลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศจีน ซึ่งมีการปลูกและเก็บเกี่ยวบนภูเขาหูยี่ มณฑลฝูเจี้ยนของจีน และบริเวณที่ปลูกชาผิงลินในไต้หวัน ตัวชามีรสชาติของไม้และช็อกโกแลต ให้กลิ่นหอมคล้ายกล้วยไม้และผลไม้ เปรียบเทียบได้กับไวน์ชั้นดี ซึ่งในทุกๆสองปีจะมีการนำออกมาตากใหม่เพื่อไล่ความชื้น และเพื่อเป็นการปรับปรุงรสชาติ การดื่มชาตัวนี้เป็นประจำ ยังมีส่วนช่วยพัฒนาความตื่นตัว ช่วยป้องกันฟันผุ โรคกระดูกพรุน โรคหัวใจ และมะเร็ง ซึ่งมีราคาประมาณ สองแสน บาทต่อหนึ่งกิโลกรัมค่ะ อันดับ สี่ ชาผู้เอ๋อ ชาผู้เอ๋อกำเนิดขึ้นครั้งแรกราวศตวรรษที่ สิบแปด เป็นชาหมักที่ทำมาจากใบและหน่อของต้นชา นิยมผลิตจากต้นชาที่ถูกปลูกทางภาคใต้ของมณฑลยูนาน ซึ่งมีกรรมวิธีผลิตแบบโบราณ โดยการหมักไว้ในเข่งตะกร้า ที่สานด้วยไม้ไผ่ และรองด้วยใบตอง จากนั้นจึงอัดชาเป็นก้อนตั้งแต่ขนาดเท่าหัวแม่มือ จนไปถึงขนาดเท่ากับโต๊ะ แล้วเก็บรักษาเอาไว้ในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง ตั้งแต่ หนึ่ง ปี ไปจนถึง ยี่สิบ ปี แล้วถึงจะมีการนำออกขาย โดยชาชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องอัดเป็นก้อนเสมอไป แต่เพราะว่าสมัยโบราณ การอัดเป็นก้อนสะดวกในการขนส่งมากกว่า ชาผู้เอ๋อที่ผ่านการเก็บเป็นเวลานานๆ จะยิ่งมีรสชาติที่ดีมากขึ้น ส่วนมากถูกผลิตขึ้นในมณฑลยูนานประเทศจีน เป็นหนึ่งในชาที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไต้หวัน และยังมีการนำชาชนิดนี้ไปทำเป็นยาอีกด้วย โดยมีราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามแสน บาทค่ะ อันดับ สาม Yellow Gold Tea Bus Yellow Gold Tea Bus เป็นชาสูตรพิเศษจาก ที ดับเบิลยู จี ซึ่งถือเป็นแบรนด์ชาชั้นนำที่ประสบความสำเร็จสูง โดยมีสาขาในเมืองใหญ่ๆทั่วทุกมุมโลก โดยยึดถือคอนเซปต์ความโก้หรูที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ โดยชานี้มีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทต่อกิโลกรัม ด้วยความพิเศษที่เริ่มตั้งแต่กระบวนการเก็บยอดอ่อนของชา ด้วยการใช้กรรไกรทองอย่างประณีต ซึ่งช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวก็ทำได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น หลังจากการแปรรูปแล้วก็นำมาเคลือบด้วยทองคำ ซึ่งเป็นทองคำที่สามารถกินได้ แล้วจึงนำมาเสิร์ฟ ชาจึงมีเอกลักษณ์ชัดเจน จากกลิ่นและรสชาติของความเป็นโลหะ ผสมกับกลิ่นของดอกไม้ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวค่ะ อันดับ สอง ชามูนแพนด้า ชาชนิดนี้ได้รับการเพาะปลูกครั้งแรก โดยอันยานชี ผู้ประกอบการทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน และมีการเริ่มใช้มูลแพนด้า จากศูนย์เพาะพันธุ์ใกล้เคียงเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเคล็ดลับของการเพาะปลูกใบชาชั้นดี เพราะโดยปกติร่างกายของแพนด้าจะดูดซึมสารอาหารได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกขับถ่ายออกมา จึงเป็นที่มาของความคิดที่จะใช้มูลที่อุดมไปด้วยสารอาหารมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นชา เมื่อชาดูดซึมแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ก็จะช่วยให้ชามีสรรพคุณ และมีประโยชน์ต่อร่างกายมากขึ้นไปอีก จนทำให้ชาชนิดนี้มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ อันดับหนึ่ง ชาต้าหงเผา ชาต้าหงเผา โดยชาเสื้อคลุมสีแดงใหญ่ มีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งตีเป็นเงินไทย ประมาณกิโลกรัมละ สี่สิบสอง ล้านบาท ถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งชาอูหลง และในขณะเดียวกัน ก็เป็นชาที่แพงที่สุดในโลก ซึ่งชาอูหลงนี้มีประวัติย้อนกลับไป ตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์หมิง ได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่งชาอูหลง ด้วยกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ ที่เหมือนกับควันไฟ ผสมกับความหวานคล้ายน้ำผึ้ง นอกจากนั้นใบชายังมีการเก็บเกี่ยวในจำนวนน้อย เพราะต้องปลูกในหุบเขาสูง ซึ่งชาที่ดีที่สุดจะต้องมาจากต้นแม่ ซึ่งมีเพียงหกต้นเท่านั้นที่มีอยู่บนโลกนี้ นั่นจึงทำให้ชาต้าหงเผาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประมาณ ยี่สิบ กรัมจากต้นแม่ ถูกขายในราคาประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งล้านบาท กลายเป็นสถิติการประมูลที่สูงที่สุด ปัจจุบันต้นชาต้าหงเผา นิยมปลูกในภูเขาวูยี่ มณฑลฝูเจี้ยนของจีน ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นสมบัติของชาติ เนื่องจากหาได้ยาก และในระหว่างการเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ของอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดมิลเฮาส์นิกสัน ผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนเหมาเจ๋อตง ก็ได้มอบชาจำนวน สองร้อย กรัม เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ และมิตรภาพระหว่างสองประเทศเป็นของขวัญค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ